สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับผม หลังเลิกการเลิกงานครับผม กับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาต่อนกเขาคือเก่าแล้วครับผม เอาเจ้าตะวันฉายครับผม ออกมาพี่น้อง ไม้ก็เป็นดงเลยครับผม พี่น้อง นี่ครับ เป็นป่าสูงป่าทึบอือคือเลยพี่น้อง เป็นดงเลยครับผม อยู่ในสวนเพิ่น นี่ครับผม พนักงานต้อนรับหลายโพดพุ่นพี่น้อง พุ่น แต่ขับขาออกมา นี่ครับผม ก็มาหาหมู่อยู่นี่แหละครับ ได้ยินเสียงเพิ่นขันอยู่นี่ ว่าซั่น ก็เลยมื้อนี้ลองมาเบิ่ง อันนี้เป็นฟาร์มหมูครับผม เอาลองใส่เบิ่งแถวนี้ครับพี่น้อง หาต้นไทร แต่ว่าทรงสิใส่ยากแหน่จักหน่อยอยู่ เอ้ย ใส่ต้นใดดอก ลองเบิ่งครับผม เอาลุยครับผม ใส่ต้นตีนเป็ดครับผมพี่น้อง ตั้งใส่ปลายไว้เลย หางาใส่ยากครับ แต่เจ้าตะวันฉายก็ขันให้เขาแล้วครับผม ข้างๆ เจ้าตะวันฉายข้างขวาเป็นมีแต่ป่าต่อย มีแต่ป่าสูงเลยครับพี่น้อง ทึบเลยนะครับ เข้าบ่ได้เลย รอลุ้นครับ นกป่าสิเข้ามาบ่ ผมก็นั่งอยู่เป็นแปนเลยแหละครับพี่น้อง ห่างอยู่ประมาณ 60-70 เมตรนี่แหละ โดยประมาณครับผม บ่รู้ว่านกป่าเขาสิตื่นผมบ่ เอาลุ้นครับผม เจ้าตะวันฉายขันแล้วล่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวค่อยหาจักหน่อยนึงแล้ว เห็นบ่ ตะวันฉายเห็นบ่ เอาเรียกกันแล้วครับผม ตะวันฉายเรียกกันแล้ว ลงเห็นบ่ สูงเลยนะครับพี่น้อง ผมบ่มีต้นไทรเลยครับผม ผมเลยใส่ยองไปต้นตีนเป็ดไว้ ก็ยังบ่สูงอยู่ครับผม นกป่าเนี่ยอยู่ปลายดอแด้เลย แต่ละตัว โอ้ อีกตัวนึงครับ เข้ามาทางด้านซ้ายแบบนี้ ต้นบกสูงคือกัน ลงเห็นบ่ ปึ๊บ ยังบ่ลงครับผม ตะวันฉายกำลังดึงอยู่ครับผม ลงมาตีเห็นบ่ นกป่าน่าจะเห็นผมครับผม ตอนนี้นกป่าจึ้งนะครับผม บ่ปาก มาติดไล่ขึ้นไปแล้วครับผม โอ้ เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้ว ลงเห็นบ่พี่น้อง ลงเห็นบ่ วืบ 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 เอา ขยับเข้ามานิดนึงครับผม นกป่า ตอนนี้มาอยู่ทางด้านซ้าย ต้นบกบก เดี๋ยวผมสิขยับหาหม่องลี้ก่อนครับพี่น้อง ว้าย นกป่าเห็นบ่จังได๋ หาซีหม่องซีบางๆ จักหน่อยก่อน ตะวันสายกำลังดึงอยู่ครับผม นกป่าตีตะไลเขาไปหาแล้วนะครับบ่รู้ว่าเขาไปตำแหน่งไหนนะพี่น้องผมก็ลี้อยู่ตอนนี้ผมบังอยู่ครับผม แต่ว่าผมว่ามันเข้าไปเซิร์นเข้าไปใกล้ๆแล้วครับผมตีตะไลขามหัวแล้วก็เกี่ยวลงแล้วครับผม บ่รู้ว่า หลังจากเกี่ยวลงไปแล้วสิลงบ่หรือสิเจิดไปทางอื่น แต่ว่าเจ้าตะวันสายเงียบอยู่ครับตอนนี้ เขาตีตะไลขามหัว รอมืออาการของเจ้าตะวันสายแล้วครับผมขั้นเรียกขั้นคู่กับแม่นละนกป่าเข้าใกล้แล้วครับผม เรียกอยู่ครับเรียกอยู่ เรียกอยู่ครับเรียกอยู่เรียกข้างๆ เรียกซ่าๆ น่าสิตีตะไลนี้ครับผม เป็นส้มมาจากสู่มันได้ครับนกป่าเป็น ตัวเขามาใกล้ๆกับคันโยน เจ้าตะวันสายขันโยนละบัด นกป่าขยับเข้ามาใกล้แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ ต้น พุ่มอือคือเลยครับผมที่ด้านซ้าย ห่างกันประมาณ10 เมตรเลยแหละ เขาแล้ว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 ครับเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วพี่น้องเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว เขาแล้วเขาแล้ว เอา ลาซ่าเลยครับผม สวยป่ะ สวยป่ะพี่น้องสวยป่ะ ผมตะวันสายคู่แล้วครับผม นกไปมาตู่แล้วครับเด้องแงกงแงกอยู่ หัวติ่งงแงกงแงกอยู่ หมันมาหมันพี่น้อง นกปลาคือทรงบ่สูบมันได้ โอ้ย ปวดขาบ่ มวยอยู่ทัน มาทำไม เอาหันหน้ามาแล้วครับหันหน้ามาแล้วพี่น้องหันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาแล้ว มีนกปลาอีกตัวหนึ่งครับเขามาแต่ว่ายังบอกเขาไก่ครับพี่น้องเขามาช่วงสิเขาไปอยู่ ย่านแต่ตัวที่ อยู่กับเจ้าตะวันสายบินออกมาไล่ตีเขานะ ตอนนี้ งกแงกงกแงกพี่น้องนกปลาก็ได้ ตะวันสายกำลังคอยหยอดหยอดอยู่ครับผมพี่น้อง นกป่าตัวเขาแปลนยังโมเถียงแค่คำอยู่ครับพี่น้อง ยังโมเถียงโมปากอยู่ ยืดข้อซองเลยซื่อ มันลอยเขาอีกตัวนึงบอกพี่น้อง ลงไปแล้วลงไปตัวนึงแล้วน้อง เข้าไปตัวนึงแล้วเข้าไปตัวนึงแล้ว ลงเข้าไปตัวนึงแล้ว โอ้ยสิบไต่ตีนออกมาเนาะ เพิ่มเข้าไปลงไปจากปลายไม้สูงครับคุณยายลงไปหาเลย แต่ว่ามันรู้ลงตำแหน่งไหนนะครับพี่น้องมันมีอีกต้นหนึ่งปังพอดีพอดีครับผมหลีอยู่นี่ พี่น้องอาจจะเห็นอยู่ครับผมอยู่ในกล่องอะไรแต่ผมอยู่คนละหมองกับกล่องนะครับเนี่ย โอ้ปากแค่ตัวเริ่มบานนี่ เข้าไปไล่โพดบ่นั่นนะครับนอนแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วขยับมาแล้ว ขยับมาแล้ว ตอนสายคู่แล้วครับผมมามา โดดบ่โดด โดดบ่โดด ตัวนี้เขามาใหม่น่าจะเป็นตัวผู้ครับพี่น้องตัวเขาตอนแรกน่าจะเป็นตัวเมีย เอา คุณยุ้ยมาดู มา เอา กับว่าสูงคือเก่าแล้วครับพี่น้องเขามาใหม่ก็ได้ ตีนดงแดกดงแดกอยู่หัว โอ้ยใส่ขนใส่ความบานนี่ เอารุ่นครับพี่น้องแต่ว่าสายสีมันบ่ สองตัวเลยบาทนี่ รุ่นครับรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น เศรษฐีบ่เฮ้ยสิมาส่วนกันนี้ก็บ่จัก อึ๊บ อึ๊บ อุ้ย เข้ามาแล้ว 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 โอ้ย ยังเรียบร้อยครับพี่น้อง ฟังเสียงปีกปับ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 แล้ว ว่ามันเรียบร้อยละ ตะวันฉายคู่ครับผม ตะวันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฟังเสียงปีกปับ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 อยู่หั่น วันบ่รอดละเว้ย เรียบร้อยครับผม คิดว่า <coughs> เอา ออกจากหม่องลี้หม่องเซาก่อนพี่น้อง ว่ามันบ่รอดละพี่น้อง ว่ามันโดดใส่ค้อนแล้วหั่น บับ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 เลยนะ นั่น เอา ส่งสิหมานแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเอาลงกันครับผม เป็นจังได๋ก็ได้ พู้นนะครับ ต้นนั้นพู้นนะครับพี่น้อง ประมาณนั้นพู้นแหละครับผม ปลายนิ้วพู้นละ ต้นตีนเป็ด ไป ผมไปพาไปลงกันครับผม ไปเบิ่งหน้าตาเชลยกัน กะว่าบ่รอดแล้วครับผม 99 เปอร์เซ็นต์พู้นละ ว่าบ่พลาดละ ป่องหมุนเข้ามาเด้อครับนี่พี่น้อง ป่องนี่แหละ ใส่ไปพุ้น ต้นตีนเป็ดพุ้น ไป ลงกันครับผม ว่ามันบ่รอดละ คือบ่ดิ้น ยังบ่ดิ้นนะครับพี่น้อง ยังบ่มีอิหยังเลย บ่บับเลย โอ้โห ตัวแรกเขามาง่อยอยู่ไกลๆ ตัวเห็นไหม เอายังเงียบอยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าคันฟาดบ่เห็น โอ้ เรียบร้อยครับผม เห็นแล้วบาดนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย ขนแตกซ่าเลยครับ ขนแตกซ่าเลย เรียบร้อยแล้ว เอา ผมลงมาเบิ่งกันครับผม หันเด้ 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 โอ้ย เอาคายมาบาดนี้ ขึ้นไปเนาะ บาดนี้เนาะ เอ็ดได้เนาะ บาดนี้เนาะ เอาหมดละ หลุดแล้ว นั่นเด้ โอ้ ฝนว่ามันหิมะบาดนี้ ไหลลงมาเลยบาดนี้ นั่น นั่น เพราะว่ามันนกผู้แหละครับตัวนี้ ผมเห็นเพิ่นคู่ใส่นกแม่อยู่ ก่อนสิเพิ่นสิเข้าก็ได้ พี่น้อง เห็นเพิ่นคู่ใส่ตัวเมียอยู่ เอ้า ผู้บ่แม่ก็ถือว่าหมานแหละครับผม สุดๆ ละ เลิกงานเวลาส่ำนี้ นี่ครับพี่น้อง มาแล้ว เอา โอ้ นกเถิกอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งเล็บแล้ว เล็บบักใหญ่เลยครับผม เล็บยาวใหญ่ คอเป็นคออยู่ แต่ว่าสิเป็นนกเสียงน้อยครับผม <coughs> เพราะป่านี่ส่วนใหญ่สิเป็นนกเสียงน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ลายเพิ่นก็ได้ เอา เดี๋ยวผมปลดออกมาให้เบิ่งนำกันครับผม ตะวันสายจัดแล้ว ตะวันสายจัดแล้ว เนี่ย นั่น ตะวันสายจัดให้แล้วครับผม <coughs> โอ้ ผู้อยู่ดอกครับพี่น้อง ก็สิบ่แม่นแม่ดอก ป่านนี้แล้ว ใส่จุ่มไว้ดู ขาน่ะ มาเบิ่งดู <coughs> นาน ขนจนปวด เอาวะ บ่เอาครับผมพี่น้อง โอ้ คามหลายอยู่ครับผม อันดับแรกคามหลายครับผม โอ้ แต่ว่าตะเกียบดากจะห่างจักหน่อยพี่น้อง ห่างในจักหน่อยหนึ่งอยู่ครับ <coughs> เอา ปุ๊บ ถือว่าหมานแล้วครับผม จังได๋ก็ได้ นี่ครับผม มาแล้ว ลายปีก แต่ว่ากับ 50 50 แล้วครับผม ตอนนี้เป็นนกแม่แล้วครับผม ผมเบิ่งอยู่นี่ เบิ่งจาก <coughs> หัวจังยัง <coughs> <coughs> ก็ถือว่าหมานครับผมพี่น้อง สุดยอดละมื้อนี้ใช้เวลาบ่โดนปานใดครับผม เจ้าตะวันฉายจัดแล้ว ลูกอ่อน ลูกอ่อนครับผม สายอ่อน ก็เคยเปิดแบ่งอยู่ครับผม มุ้ยผู้ใดสนใจก็สิเก็บไว้เล่นแล้วครับผมพี่น้อง ตอนนี้แจ้งข่าวด้วยครับผม เจ้าจักรทิพย์กลับไปอยู่กับจารย์อ่านแล้วครับผมพี่น้อง มารับตัวกลับไปแล้วครับ รับตัวกลับไปมื้อนี้ละ เพิ่นบ่มีนกเล่นครับผม เพิ่นได้เอากลับไปเล่น <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่ผมบ่ค่อยปานใดครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยเข้ามือปานใดครับผม ก็เลยอยู่กับจารย์อาร์ตสิทรงสิคือกว่าครับผม ก็เลยเอาคืนให้เพิ่นครับผม ก็แจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบครับเนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งคือเก่าครับผม เป็นกำลังใจให้พรานต้นสายป่าครับผม แล้วก็ทีมงานเนาะครับเนาะ แล้วก็นกต่อในค่ายครับผม สิมีตัวใดออกจังใด หมานบ่หมานจังใดครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าตะวันฉายครับผม ต้องลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ